สวัสดีครับเพื่อนๆ ครั้งนี้เรามาชมวันนี้ในอดีตกันนะครับ วันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2486 ครบรอบ 79 ปี วันที่ทางรถไฟสายมรณะสร้างแล้วเสร็จ ซึ่งข้อมูลและที่มาของรูปภาพส่วนใหญ่มาจากเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ ทางรถไฟสายมรณะนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นบกตามแนวชายฝั่งของไทย ยาวไปจนถึงแหลมมลายู และเดินทัพเข้าสู่พม่าและอินเดีย อันเป็นอาณานิคมของอังกฤษต่อไป โดยญี่ปุ่นได้ทำการสร้างทางรถไฟจากไทยไปสู่พม่า เพื่อขนส่งยุทธปัจจัย โดยทางรถไฟเริ่มจากสถานีหนองปลาดุกในไทย ไปจนถึงสถานีตันบูซายัตในพม่า โดยมีการใช้แรงงานชาวเอเชียมากกว่า 250,000 คน เช่น ชาวชวา มลายู จีน ไทย พม่า ลาว กัมพูชา อินเดีย และเชลยศึกชาวอังกฤษ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ประมาณ 60,000 คน ด้วยสภาพพื้นที่ก่อสร้างอยู่ในป่าลึก ทุรกันดาร ขาดแคลนอาหารและยารักษาโรค การทำงานอย่างหนัก โรคระบาด ทำให้มีแรงงานเสียชีวิตในการก่อสร้างทางรถไฟกว่า 100,000 คน จึงทำให้ทางรถไฟสายนี้ได้ชื่อว่า ทางรถไฟสายมรณะ การก่อสร้างทางรถไฟมีการก่อสร้างจากในพม่าและในไทย โดยมาบรรจบกันที่แก่งคอยท่า หรือเกิงกวยทะในภาษากะเหรี่ยง โดยในวันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2486 ได้มีการทำพิธีตอกหมุดยึดรางรถไฟตัวสุดท้าย ซึ่งถือเป็นวันที่ทางรถไฟสายมรณะได้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ และมีหัวรถจักรไอน้ำของญี่ปุ่นแบบ C56 หมายเลข C5631 ได้วิ่งผ่านจุดเชื่อมต่อนี้เป็นคันแรก โดยรถจักรไอน้ำคันนี้สร้างโดยบริษัทนิปปอนชาเรียว เมื่อปี พ.ศ. 2479 และเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง รถจักรไอน้ำคันนี้ได้นำเข้ามาประจำการในกรมรถไฟของประเทศไทย ในปี พ.ศ. 2489 โดยใช้หมายเลข 725 และถูกปลดประจำการในปี พ.ศ. 2520 และทางญี่ปุ่นได้ติดต่อซื้อกลับไปเมื่อปี พ.ศ.
ปัจจุบันรถจักรไอน้ำคันนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ยูซุคัง ติดกับศาลเจ้ายาสุกุนิที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง ไทยต้องซื้อทางรถไฟสายมรณะนี้จากอังกฤษ เป็นเงินจำนวน 50 ล้านบาท เนื่องจากรางและอุปกรณ์ต่างๆนั้น ญี่ปุ่นได้ถอดรื้อรางรถไฟ โครงสร้างสะพาน มาจากอาณานิคมของอังกฤษ ซึ่งจะเห็นได้ว่าวันที่ 25 ตุลาคมนี้ ถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ การสร้างทางรถไฟสายมรณะ ที่เราควรระลึกถึงแรงงานชาวเอเชียและเชลยศึก ที่ได้เสียชีวิตจากการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้ และความโหดร้ายของสงคราม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทางเพจ Facebook เพจ JB Railfan ให้เพื่อนๆได้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ